เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาหนึ่งวันถ้วน วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิค หรือวิธีการเล่นหรือเอ่อข้อดีข้อเสียของหมัดเหยี่ยว ผมก็งงนะทำไมถึงเรียกว่าหมัดเหยี่ยว นั่นคือนั่นแหละเรามันคือระดับหมัดใหม่นั่นเองทุกคนในระดับ Legendary แล้วเรามาดูดูว่าข้อดีข้อเสียของมันเป็นไงบ้างครับผมเอาล่ะเรามาเริ่มที่ข้อดีกันเลยทุกคน ข้อดีของหมัดอ่าเหยี่ยวที่คนเรียกเนี่ยก็คือการเคาน์เตอร์ผมการเคาน์เตอร์ของหมัดเหยี่ยวคือแรงมากทุกคน การเคาน์เตอร์คืออะไรการเคาน์เตอร์คือการที่อ่าเราปล่อยหมัดในจังหวะที่คู่ต่อสู้จะหลบหรือจะกำลังจะต่อยหมัดออกมาคือมันส่วนใหญ่มันจะขึ้นว่าเคาน์เตอร์อยู่มุมด้านซ้ายนะทุกคนนะซ้ายมือของเราจะขึ้นว่าเคาน์เตอร์หลังจากนั้น damage ที่ทำอ่ากับหลอดเลือดของฝั่งตรงข้ามจะแรงมากนะทุกคนนะอันนี้คือจุดเด่นของอ่าหมัดเหยี่ยวนะทุกคนนะ และต่อมาผมคือจุดเด่นอีกอย่างก็คือการอ่าลดการ์ดคือถ้าสังเกตง่ายคือหมัดเหยี่ยวเนี่ยมันจะอ่ามือทั้งสองข้างของหมัดเหยี่ยวเนี่ยมันจะห้อยลงมาผมมันจะไม่มีการตั้งการ์ดหรืออะไรทั้งนั้นนะทุกคนนะแล้วก็ลักษณะเด่นอีกอย่างนึงก็คืออ่าการ dash dash กลับหลังปกติแล้วหมัดทั่วไปเนี่ยมันจะ dash แล้วก็ถอยใช่ไหมแต่หมัดอ่าเหยี่ยวที่เรารู้จักกันเนี่ยที่เราเรียกกันเนี่ยมันจะ dash แบบแอ่นตัวไปด้านหลังนั่นเองทุกคนแล้วก็มี ulti ที่เท่คือเน้นเท่อะท่านี้ทุกคนนะเน้นเท่อย่างเดียวนะแล้วก็เล่นยากนิดนึงแล้วก็ต่อมาทุกคนข้อเสียของมันนี่คืออะไร ข้อเสียของหมัดเหยี่ยวเนี่ยเท่าที่ผมแบบลองลองเล่นมานะทุกคนนะคืออย่างแรกเลยคือคือการออกหมัดที่ช้าทุกคน ออกหมัดที่ช้า แล้วก็ damage damage ของการต่อยปกติหรือการแยบปกติอะไรเงี้ยคือเบาทุกคนเบาดังนั้นแล้วหมัด หมัดเหยี่ยวที่เขาที่เขาเรียกเนี่ยอะ พูดตรงๆเลยก็คือเอ่อ อย่างที่บอกไปในในช่วงช่วงแรกอะช่วงต้นทุกคนว่าหมัดหมัดเหยี่ยวเนี่ยมันดีตรงที่เวลาเราเคาน์เตอร์ได้มันถึงจะแรงนะทุกคนนะแค่นั้นเลยทุกคนแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างนึงคือการ dash dash มันจะไม่สามารถ dash ถอยหลังหรือการหลบแบบพุ่งไปด้านหลังได้ทุกคนมันจะพุ่งการหลบคือการแบบ ถอยอยู่กับที่ทุกคนนะแค่แอ่นหลังอย่างเดียวนึกออกไหมแอ่นหลังอยู่กับที่อย่างเดียวแล้วก็เอ่อมันทำให้ผู้เล่นใหม่หรือผู้ที่แบบหัดอยากหัดเล่นอะไรอย่างเงี้ยเล่นยากนิดนึงแอบเล่นยากนิดนึงนะทุกคนนะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ฮะ แต่ก็ต้องแบบขยันหลบให้ให้เก่งหน่อยหมายถึงหลบหลบหมัดคู่ต่อสู้ทุกคนนะ นึกออกไหมมันก็ต้องหลบหลบให้ได้ในระดับหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะอ่าสร้างโอกาสให้เราชนะคู่ต่อสู้ได้มากขึ้นนะทุกคนนะโอเคไหม แต่พยายามให้ตรงขึ้นคำว่าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์คู่ต่อสู้ให้ได้บ่อยๆนะ สรุปง่ายๆสั้นๆที่เข้าใจแบบง่ายๆเลยสำหรับหมัดเหยี่ยวนั่นก็คือเอ่อ การเคาน์เตอร์คู่ต่อสู้ให้ได้แค่นั้นเองทุกคนทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถอ่ะเคาน์เตอร์คู่ต่อสู้หรือเคาน์เตอร์หมัดที่กำลังจะออกมาของคู่ต่อสู้ให้ได้มากที่สุดดังนั้น จุดเด่นหลักๆหรือ damage หลักๆของหมัดเหยี่ยวนั่นก็คือการเคาน์เตอร์อย่างเดียว pure ๆเลยทุกคนแล้วก็ ulti ที่เท่แล้วก็การยืนการอะไรเท่ เน้นเท่อย่างเดียวท่าเนี้ยนึกออกไหมแต่นั่นแหละฮะต้องต้องหัดหรืออ่าเล่นให้บ่อยกว่าท่าอื่นปกติเพราะว่าท่าหมัดเหยี่ยวเนี่ยมันยืนหรือถอยหลังไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาดังนั้นแล้วนั่นแหละครับทุกคนอย่างที่บอกไป ซ้อมเล่นบ่อยๆหาจังหวะหมัดของตัวเองว่ายาวสั้นแค่ไหนให้มันอยู่ในระยะการโจมตีของเอ่อตัวเองแล้วก็ไปทุกคนเราไปรับชมวิธีการเล่นหมัดเหยี่ยวของผมหรือ หมัดอะไรก็ตามแต่ที่เราเรียกนั่นแหละฮะ ไปรับชมได้เลยครับผม มายกที่หนึ่งทุกคน อืออุ้ยโดนก่อนหนึ่งแรกนี่แดดหลบนี่ไงเรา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 อ่าทุกคนสังเกตหลอดเลือดนะหลอดเลือดด้านบนนะระหว่างที่ผมเคาน์เตอร์ได้เห็นปะลดโคตรเยอะเลยทุกคนเลือดมันไหนปะหลังจากที่เราเคาน์เตอร์หมัดของคู่ต่อสู้ได้ damage อย่างเยอะทุกคนเห็นปะโคตรตึง มาอุ้ยเราก็โดนหนักเหมือนกันนะ คืออย่างว่าการ์ดรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนการ์ดเรียกว่าอะไรการตั้งการ์ดของไอ ของไอตัวเนี้ยมันมันก็น้อยอะรู้สึกเหมือนมันน้อยๆแปลกๆกว่ากว่าคนอื่นอะ นึกออกปะแป๊บเดียวโล่เราแตกโล่เราแตกอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนมันน้อยๆเบาๆเบาๆไงไม่รู้เอาวะโดนหนักว่ะทุกคนแต่อย่างอย่างว่าทุกคนเราต้องเน้นไปที่การเคาน์เตอร์นะทุกคนสวนไปให้ได้พยายามเลี้ยง mana dash หลบโอ้โดนหนึ่งทีกะจังหวะผิด อุ้ยโดน นี่ไงล่ะเอาคืนอืม อย่างที่บอกทุกคนการการ dash กลับหลังอะนึกออกปะ มันมันจะ dash แบบไม่ได้มันจะคือการ dash อยู่กับที่ดังนั้นแล้วมันก็ลำบากหน่อยเพราะว่าระยะมันจะใกล้กับหมัดคู่ต่อสู้นะทุกคนนะอยู่ในระยะการต่อยของคู่ต่อสู้นะดังนั้นเราก็ต้องหลบข้างหลบซ้ายหลบขวาหน่อยโอเคไหม มันอาจจะไม่ชินกับกับการแบบหลบหน่อยแต่ก็นั่นแหละทุกคนพยายามฝึกซ้อมบ่อยๆนะโอเคไหม ไป อุ้ยโดนอีกทีโอ้โหเดี้ยงว่ะทุกคน มาเดี๋ยวเราคืนมาทุกคนมา ในวิธีการเคาน์เตอร์ หลบนี่ไงเอ้ยเคาน์เตอร์ได้อุ้ย damage อย่างเยอะเห็นไหมเห็นไหมลดอย่างเยอะ damage อะ ก็มาดีชาย dash หลบ dash หลบอืม โอ้หมัดช้าว่ะหมัดเรามันช้า การออกหมัดอย่างช้าเลยของเราอืม หลบ ulti นี่ไงเรางัดหนึ่งที นี่ไงเราหนึ่งทีนี่ไงเราอีกหนึ่งทีอุ้ยไม่โดน dash หลบนี่ไงล่ะซัดไปหนึ่งที stamina หมดชิบหายละ dash หลบไม่ทัน หลบอันอืมเคาน์เตอร์ได้สวยไปดิอ้าวเรียบร้อย เสือกูไม่ได้แต่หมัดเดียวอะ เอาวะตึงๆว่ะทุกคน มา ลุกขึ้นมาจะได้เปิดตีใส่ สวยเพื่อน เอา เอา อะไรอ่ะ เอากำลังมันฮัลโหล อะไรวะเนี่ย ชนะเฉยกดออกบิดอ่ะ มาแมตช์ที่สองทุกคนมาลองดูมา อย่างเชิงก่อนอย่างเชิงก่อน อย่างเชิงคู่ต่อสู้ก่อนว่าหมัดเขาแรงไหมเขาใช้หมัดอะไร หลบไปหนึ่งที นี่ไงเรา perfect dodge ป่ะวะเขาเรียกกันอย่างนี้ป่ะวะ คือการ perfect หลบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะเขาเรียกกันอ่ะอุ้ยเราโดนเกาะแตกเห็นปะเกาะมันรู้สึกเหมือนเกาะมันแตกง่ายมากอ่ะ หลบหนึ่งทีอุ้ยหลบไม่ทัน อุ้ยนี่ไงเคาน์เตอร์ได้เลือดลดอย่างเยอะครับอุ้ยโดนสวน หลบหนึ่งที ยัด ยัดอีกหนึ่งที หลบหลบไม่ทันหลบ นี่ไงเราการแดดอยู่กับที่ไงการแรดหลังแอนนะอยากปะไอ้ชาย นี่ไงเราอืมอืม รอจังหวะรอจังหวะทุกคนรอจังหวะหลบรอจังหวะหลบ รอให้เขาปล่อยหมัดมาแล้วจะหลบ หลบจังหวะนี้ ต่อยไปทีอืมอืมอืม เอ้ย นี่หาจังหวะแยบบ่อยๆทุกคนเผื่อมันโดนเคาน์เตอร์มันจะแรง นี่เหรอ อุ้ยหลบได้อะหลบหลบอุ้ยเราหลบไม่ทันนี่ไงล่ะ แยบแยบไปทีแยบไปที แยบไปทีแยบแยบเช็คระยะ เกาะแตกนะ หลบหลบทันไหมไม่ทันวะนี่ไงล่ะ หลบอุ้ยไม่ทัน หลบอุ้ยอืมเกาะแทบแตก อืมอืมอืม คู่ต่อสู้ถ้าถ้าบังคับเขาจะแรงมากนะทุกคนนะเกาะเราจะแบบหายหวบอะครึ่งหลอดอะโดนดอกหนึ่งอะ ปกติแล้วกาดเรามันก็รู้สึกเหมือนมันมันจะน้อยอยู่แล้วอะโล่เกาะโล่เกาะเราอะนี่ไงล่ะโดนเคาน์เตอร์ไปหนึ่งทีไปดิ น่าจะโดนอีกหมัดสองหมัดถึงจะร่วงแล้วทุกคน โดนหมัดเคาน์เตอร์เราอะอีกหมัดหนึ่งร่วงเลย อุ้ยแดนหลบ ยัดไปทีนึง นี่ไงเราร่วงไปซะ อ่าต่อ เฮ้ยเขาจะอัปคัตมาปะ ต่อยหลอกนี่หรอต่อยหนึ่งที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  รอจังหวะเราควรรอจังหวะหาจังหวะ หลบอุ้ยหลบไม่ทันรู้ว่าเขาจะมาแต่เราหลบไม่ทันวะ เราโดนมั่งแล้ว มาไม่เป็นไรคนเสมอกันหนึ่งหนึ่งหาจังหวะทุกคนหาจังหวะต่อหาจังหวะต่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนักเอาการหนักเอาการ หนักเอาการ บอกได้คำเดียว อืมอืมหลบไปทีจังหวะนี้เปิด ulti ซะเลย ulti แม่งโคตรเท่ทุกคนเห็นป่ะโคตรเท่ อืมมีเอฟเฟกต์ ulti โคตรตึงอะบอกเลยจังหวะนี้หน้าสั่นหมดอะแล้วก็หลังจากที่เรา ulti ไปทุกคนสังเกตที่เลือดนะจะมีเลือดอ่าเลือดแดงเข้มกับแดงทึบเห็นสังเกตไหมทุกคนสังเกตเห็นไหมเดี๋ยวผมบอกนะมันคืออะไร แดงเข้มคือเลือดปัจจุบันที่เขายังคงเหลือโอเคไหมคือเลือดปัจจุบันที่เขายังมีอยู่ส่วนเลือดสีแดงๆที่มันเป็นแบบทึบดำๆหน่อยมันก็คืออ่าเลือดที่เขาจะ regen ไปจนถึงโอเคไหมก็คือเลือดที่เขาจะอ่าเรียกว่าอะไร regen น่ะก็คือเลือดที่เขามีในอนาคตแต่มันยัง regen ไปไม่ถึงโอเคไหมไม่งงเนาะดังนั้นเราควรต่อยด้วยการอ่าแยบซ้ายหรืออัปคัตทุกคนอัปคัตจะเห็นง่ายสุดเลยอัปคัตเห็นปะสังเกตปะเอาอัปคัตกี้เลือดตรงไอ้แดงแถบนั้นอะหายไปหมดเลยโอเคไหมเราต้องรีบจัดการก่อนที่เขาจะ regen เลือดกลับมาเหมือนปกติโอเคไหมไม่งั้นจะ ulti ที่เรา ulti ไปมันจะสูญเปล่าโอเคไหมทุกคนนะรู้เรื่องกระเบื้องแตก มานี่ไงเราแยบไปหนึ่งที ตอนนี้เราได้เปลี่ยนเรื่องเลือดอยู่ทุกคนหลบ dash หลบ perfect dodge ไปหนึ่งทีนี่ไงงัดงัดไปหนึ่งที อุ้ยหลบ ulti มาดิ อุ้ย อุ้ย อุ้ยแอนโชนี่แอนโชนี่ <laughs> หลบไปหนึ่งทีอืออือ เออแอนแบบดิจิตอลอุ้ยแอนแบบดิจิตอลงัดไปหนึ่งทีอืออืออือ อุ้ยหลบไม่ทัน หมัดออกเร็วมาก หลบหนึ่งทีรอจังหวะนี้อยู่ ล่วงไปซะอุ้ยไม่โดน นี่ไงเราเคาน์เตอร์สวยๆ มาต่อ หลบรอจังหวะหลบหลบรอจังหวะหลบอุ้ยเขาตีมาหุงชิบหายแล้วหลบไม่ทัน โอ้ย เราโดนมั่งแล้วไม่เป็นไรนี่ไงเรารีบต่อยกลับเลย สังเกตที่เลือดเรานะทุกคนนะเห็นไหมเลือดเลือดเราเป็นแถบอ่าแดงแดงกับแดงแดงแดงเข้มกับแดงทึบเห็นไหมจังหวะเนี้ยให้เราเริ่มถอยห่างจากคู่ต่อสู้นะทุกคนนะให้เลือดเรามันค่อยๆ regen เห็นปะสังเกตไหมเลือดเรามันค่อยๆ regen ห้ามโดนต่อยหรือห้ามโดนหลักๆคือห้ามโดน uppercut ทุกคนถ้าเราโดน uppercut เมื่อไหร่อ่ะไอแถบแถบไอแดงเข้มอ่ะไอไอแดงทึบอ่ะมันจะหายไปเลยทุกคนโอเคไหมถ้าเราโดนต่อยอ่ะเรายังพอรี regen เลือดขึ้นมาได้แต่ถ้าเราโดน uppercut อ่ะหายหมดเลยเราระวังด้วยนะทุกคนนะข้อนี้ ปะนี่ไงเรานี่นี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไงเราหาจังหวะเคาน์เตอร์สวยๆทุกคนนะเอาเน้นที่ damage ตรงเคาน์เตอร์นะ damage หลักอยู่ตรงนั้นนะทุกคนนะ dash หลบแอนโชว์หนึ่งที อุ้ยโดนละอุ้ยหลบไม่ทัน อืม อืมแย่ไปก่อนแย่ไปก่อน หมัดเขาเร็วกว่าอยากเห็นได้ชัดทุกคนหมัดเขาหลบไปหนึ่งทีอุ้ยแต่ไม่ได้ perfect dodge ว่ะ อุ้ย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  นี่ไงเราอุ้ยแต่ไม่ได้เคาน์เตอร์ว่ะเสยเสยคางนะอุ้ยเมื่อกี้ได้เคาน์เตอร์เห็นปะ damage เยอะอยู่เคาน์เตอร์เราอะแต่ก็ยังไม่พอ หลบนี่ไงเราเคาน์เตอร์อุ้ยสวยดอกนี้ แน่จริงก็เข้ามา อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบจังหวะนี้หลบนี่แหละ ulti ไปเลยจังหวะนี้นี่ไงเราสวยๆ แน่จริงก็เข้ามา นี่เราแล้วก็มันจะมีมันจะมีเลือดแถบแถบดำเยอะนะคนนะโอเคไหมเราอย่างเรารีบต่อยเลยเพื่อที่ให้มันหายไปโอเคไหมพยายามต่อยมันหายเพราะว่า ulti เราอุ๊ย เราเริ่ม regen เลือดแล้วเราต้องรีบแล้ว เพราะว่าเพราะว่าเราต่อยในจังหวะที่เลือดเขายังเหลือเยอะอยู่โอเคไหม มันเฮ้ยนี่ไงหายไปแล้วโอเคเกือบสวยสวยสวยเราถือว่าได้อยู่ต่อให้เราล้มก็ถือว่าได้อยู่ทุกคนเพราะว่าแถบเลือดที่เขาจะ regen อ่ะมันหายไปแล้วถือว่าเรายังได้เปรียบอยู่ โอเคมา ยกสุดท้ายเราเลือดเหลือปิ่มเดียวไม่เป็นไร เราควร ulti ในในแบบให้เลือดมันเหลือน้อยสุดอะเราค่อย ulti เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาแบบสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการที่แบบว่ามาต่อยให้เลือดมันเหลือน้อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมถ้าเราต่อยแบบว่า ulti แบบพอดีเหมาะเจาะอย่างเงี้ย ulti มันแบบจะได้แบบตายไปเลยรอบเดียวอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมเราหาจังหวะดีๆแต่ก็ไม่เป็นไรเราชนะละดูทรงละ เลือดเราเหลือเยอะมาก เขาพยายาม dash หลบแล้วเราก็ฮุกไปเลยดอกสุดท้ายเลยดอกอุ้ยหลบได้เหรอ หลบ นี่ไงเรา นี่ไงเรา เค โอ ไปที มาเขาจะแก้มือว่ะทุกคน เหมือนเดิมครับผมเช็ค step ว่าเขาจะออกหมัดอะไรบ่อยสุดนี่นี่ต่อยเช็คไปก่อนหนึ่งที ดูอ๋อ ซ้ายขวาเหรอ หาจังหวะเคาน์เตอร์สวยๆดึงหนึ่งดอกหลบนี่เคาน์เตอร์หนึ่งทีอุ้ยมาดีว่ะ เริ่มเริ่มชินทุกคนเล่นบ่อยๆนะจะได้ชินทุกคนเราจะได้รู้จังหวะว่าหมัดเรายาวสั้นแค่ไหน dash หลบไปที หลบนี่ไงเรา dash แบบ perfect dash ดอดอทโอ้เรียกไม่ถูกเรียกยากว่ะ อืมอุ้ยเราโดนบ้างละ ก็เข้ามาหลบนี่ไงเราอุ้ยแป๊บเดียวเลือดขึ้นหลอดทุกคนเห็นปะสังเกตที่เลือด เลือดเราขึ้นหลอดแล้ววะ เอาวะ ตัดมาที่เราเลือดเรายังเต็มหลอดอยู่ หาจังหวะหลบนี่ไงเรานี่ไงล่ะงัดไปทีแต่ damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ damage เราเยอะอยู่ที่ตรงเคาน์เตอร์ทุกคนเราต้องเคาน์เตอร์ให้ได้ หาจังหวะ timing ดีๆนี่ไงเรา perfect เอ้ยไม่ใช่ perfect เคาน์เตอร์สวยๆพูดผิด เดี๋ยวหนึ่งทีนี่ไงล่ะอืมอืม นี่อ่ะงัดหน้าหนึ่งทีหลบเหนือไม่อุ้ยนี่เสียอุ้ยหลบนี่ไงล่ะงัดงัดงัดไม่โดน งัดเฝ้าหลบอุ้ยหลบไม่ทันหลบ นี่เรางัดไปหนึ่งทีแป๊บเดียวมันแรงมากทุกคน แต่มันก็พยายามหลบให้ได้อะแล้วก็เพิ่มนี่ไงเราเคาน์เตอร์ให้ได้ด้วย มานาหมดชิบหายละหลบอุ้ยหลบไม่ทัน นี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไงเรา มาดีว่ะทรงนี้แมตช์นี้ทุกคนหลบ งัดไปหนึ่งทีอืมอืมอืม เกือบแล้วนิดเดียวนิดเดียวทุกคนอีกสองหมัดสามหมัดไม่เกินสามหมัดด้อง เคาน์เตอร์สวยๆสองหมัดก็เหลือแล้วอุ้ยก่อแตกอุ้ยเราโดนหนักเราโดนหนักเขาใส่หนักว่ะ อุ้ยไม่โดนระยะสั้นไป มา นี่ไงเราอีกหมัดเดียวหมัดเดียวหมัดเดียวนี่ไงเรา สวยๆค่ะ มามาต่อ มาเราได้เปรียบเราแมตช์แรกทุกคนเลือดเรายังลดไม่เยอะด้วยประเด็นอ่ะ อืม แยบเป็นทีหลบครับผม นี่เรานี่นี่ นี่ ถือว่าเรายังได้เปรียบเรื่องเลือดอยู่ทุกคนนะ บวกกับเขาน็อกหนึ่งหนึ่งน็อกแล้วนี่ไงล่ะเคาน์เตอร์สวยเลือดเราจะเท่ากันแล้วทุกคนเราเริ่มได้เปรียบแล้ว หลบ ulti ดีจังหวะเนี้ยเราอะไรล่ะโอกาสมาแล้ว นี่ไงเราเราก็สังเกตดีทุกคนเราต้องรีบทำลายนี่ไงเราเลือดเลือดแถบดำเห็นไหมพอเราทำลายได้เลือดเขาจะเหลือข้อเดียวดังนั้นแล้วก็ได้เปรียบแล้วช็อตนี้ เขาก็จะล้มในในยกที่สองแล้วทุกคนโดยที่เรายังไม่ล้มสักยกนะจังหวะนี้เราต้องหาจังหวะดีๆอุ้ยก่อแตกอุ้ยเราก็เสี่ยง ulti โดน ulti เหมือนกันนะระวังด้วยนะเพราะเขาก็น่าจะมี ulti เหมือนกันละเพราะเขายกที่สองแล้ว หลบ โบไปที สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะทุกคนนะอันนี้คือ trick นะเฮ้ยอันนี้คือเคล็ดลับเอ้ยไม่ใช่เคล็ดลับดิก็คือความรู้อีกความรู้หนึ่งนะคือสำหรับใครที่น็อกดาวน์บ่อยๆอ่ะคนนั้นอาจจะได้ ulti เร็วขึ้นโอเคไหมทุกคนดังนั้นแล้วให้คิดซะว่าตอนนี้เขามี ulti แล้ว พยายามหลบไม่ได้นะ นี่ไงอุ้ยโดนแล้วทุกคนเราน็อกแล้วดอกเนี้ย เอาห้ามโดนอีกหมัดหนึ่งถอย regen เลือดก่อนนี่เราแยบแยบแยบแล้วก็ถอย regen เลือด อุ้ยอุ้ยชิบหายละ นี่ไงล่ะเราโดนบ้างละ มาเอาคืนอุ้ย ulti หลบทันนะไอ้ชาย ไม่อะไรเขาน็อกสองแล้วทุกคนรอบสุดท้ายนี่ล่ะเคาน์เตอร์ไปทีเราได้เปรียบเราได้เปรียบ หลบนี่อุ้ยโดนอุ้ย มานาหมดสินะนี่เรานี่เรา หลบ มาดิมาดิอุ้ยเขาแดดว่ะเขากลัวว่ะเริ่มเริ่มหวั่นว่ะอย่าเพิ่งใจเสียว่ะนี่ไงเราเคาน์เตอร์ไปทีเคาน์เตอร์ไปที เอาว่ะเอาได้เปรียบเลือดกับจำนวนน็อกนี่ไงเรานี่นี่จะครึ่งหลอดทุกคนจะครึ่งหลอดแล้วโดนเคาน์เตอร์ไปสองดอกอะบอกเลย แทบ คุยกับรากมะม่วง แดดหลบแดดหลบอุ้ยไม่โดน หมัดอยู่ตรงหน้าเมื่อกี้ เฮ้ยเอ้ยทำไมเขาไม่ออกหมัดเลยวะ นี่ไงเราเขาหาจังหวะอยู่นี่เอง อุ้ยชิบหายละอย่าลืมนะทุกคนนะ ulti เขาน่าจะได้แล้วทุกคน หลังจากที่เขา ulti พลาดไปนะเขาน่าจะรี regen อ่า ulti ได้แล้วแต่ระวังด้วย หลบไปทีนึงสวยๆค่ะอืม ulti เราก็มาแล้วเหมือนกันทุกคนรอบสอง หาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะ หลบวิ่งไม่ทันอุ้ยไงเขาจะตีโอ้ยเราสวนทันโชคดีไป นี่ไงเราเราจะได้ ulti ไหมทุกคนเราจะได้ ulti ไหม ยกสุดท้ายนี้เราจะได้ ulti ไหมสวยๆอุ้ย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 ใส่รัวเลยวะใส่รัวใส่รัวหาจังหวะ หลบแบบ perfect shot perfect shot อะไรอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ perfect dodge ไหม อุ้ยหลบไม่ทัน อืมอืมเคาน์เตอร์สวยน้องอืมเราก็ครึ่งหลอดเหมือนกันเขาเหลือปิ่มนึง เอาไปหลบอุ้ยหลบไม่ทันโอ้ my god อืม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  อุ้ยเราก็แป๊กเหมือนกัน ชิบหายแล้วเราโดน ulti เขา ดาบแล้ว แต่ไม่เป็นไร เรายังมีอีกยกทุกคน มา เรามาต่อกันมาจบดีกว่า สองสอง แล้วทุกคน สองสอง แล้วเราได้เปรียบเรื่องเลือดอยู่ สองสอง แล้วมา นี่จูบหน้าไปทีนึงหลบอุ้ยหลบไม่ทัน อุ้ยใส่รัวว่ะเขาเริ่มแบบระแวงแบบจังหวะ อันนี้เหรอคลิกหลบของเราว่ะเขาไม่กล้าแบบ uppercut ขึ้นมาเลยทุกคน อุ้ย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 ใส่รัวเลยว่ะ อย่าใจเสียอย่าใจเสียนี่ไงเรา perfect ไปทีไม่ใช่ perfect counter ไปที อุ้ยหลบได้เหรอ มาดีมาดี อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้จังนี้อุ้ยเขาไม่เขาไม่ uppercut เลยว่ะเขากลัวเราหลบได้ทุกคน ปกติเขาจะ uppercut มานี่ไงเราเคาน์เตอร์น็อกไปทีนึงอย่างแรง เอาอะ <laughs> เขาอยากแก้มืออีกสักรอบอ่ะทุกคนมาไม่เป็นไร ลองดูเหมือนเดิมครับผม step เหมือนเดิม หลบจังหวะนี้อืองัดไปที นี่ไงเรา mana จะหมดอีกแล้วแป๊บเดียวชิบหายกิน mana อย่างเยอะอุ๊ยยังมาโดนอีกเหรอเนี่ยหมัดนึงเนี่ยอุ๊ย มาดีว่ะหมายถึงเขาอะมาดีว่ะรอบเนี้ย ใส่ใส่สุดเหรอไม่เป็นไรเลือดเรา regen ได้กว่านี้ทุกคน เราพยายามจะโดน uppercut ก็พอ รอให้เลือด regen นิดนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยใส่รัวหลบไม่ทัน โดนอ่ะนี่ไงล่ะโดนเขาเคาน์เตอร์สวนไปดิ เลือดเราจะไปอยู่นะเมื่อกี้ประมาณสองข้อได้ นี่ไงล่ะ uppercut อีกทีไม่ใช่ uppercut เคาน์เตอร์ไปอีกทีนึงเลือดครึ่งหลอดแล้วทุกคน ก่อนที่เลือดเขาจะ regen กลับมานี่ไงเราเคาน์เตอร์ไปอีกทีนึง เฮ้ยเคาน์เตอร์ติดรัวๆว่ะทุกคนติดคิหลบไปอีกที perfect นี่ไงเรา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  สวยสวยมามาดีเหรอมาดีเหรอนี่ไงเราเคาน์เตอร์ไปอีกทีนึง แป๊บเดียวครับผมเลือดเขาเหลือจะปิ่มๆแล้ว มาดีเข้ามาไอ้ชาย นี่ไงเราเคาน์เตอร์อีกหนึ่งทีโอ้เคาน์เตอร์แรงจัด เคาน์เตอร์แรงจัด อุ้ยไม่โดนไม่โดน หลบอุ้ยไม่โดน ถ้าเขาเดินเข้ามานี่เสยคางไว้นะ นี่ไงเรานี่ไงเราอุ้ยเราโดนบ้างละ uppercut ไหม uppercut ไหมหลบ ซัดไปหนึ่งทีนี่ไงเรานี่ไงเราอีกดอกเดียวดอกเดียว อุ้ยเขาแดดหลบว่ะอุ้ยเราโดนละ อุ้ยโอ้โหเขาใส่สุด ดอกอุ้ย นี่ไงเราหลบได้แล้วเมื่อกี้ดอกนี้เบอร์ตีอะ มาแล้วเราเหลือครึ่งหลอดทุกคนกับยกที่สองเราได้เปรียบหนึ่งยกนี่ไงล่ะเปิดก่อนหนึ่งทีอย่ายกที่สองอุ้ยอุ้ยอุ้ย เขามี ulti เราชัวร์ๆทุกคนตอนนี้เขามี ulti เราชัวร์ๆทุกคน เชื่อผม เพราะว่ายกที่สองแล้วแล้วก็เขาเป็นฝ่ายน็อกก่อนเขาจะได้ ulti เร็วกว่าผมนิดนึงนะ โอเคไหมระวังด้วยหาจังหวะหลบดีๆ เราเกรงกลัว ulti เขาแล้วตอนเนี้ย อุ้ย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 เราจะหลบได้ปะวะ ลองดูลองดู อย่าใจเสียนี่แหละเคาน์เตอร์ไปหนึ่งที เราพยายามทำ damage กับเลือดเขาได้มากสุดเคาน์เตอร์หนึ่งทีวิชิบหายแล้ว mana หมด กลัวแล้ว ชิบหายแล้ว เลือเลือดเหลือเขานึงพยายามถอยทุกคนพยายามถอย แดดถอยแดดถอย regen เลือด regen เลือด regen เลือด เอาว่ะเขาไม่ให้ผม regen เลือดว่ะเขาพยายาม เข้ามาหาเราว่ะเขาพยายามเดินเข้ามาหานี่เดินเข้ามาก็สวยดีกว่าเนี้ยซัดหน้าหนึ่งทีแดดแดดหลบเคาน์เตอร์หนึ่งที ถอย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  regen เลือด regen เลือด regen เลือดนี่ไงเราจะเข้ามาเหรอนี่ไงเรา เรารู้ระยะหมัดเราจะดีทุกคนเพราะเราถ้าเขาเข้ามาระยะเราก็ต่อยไปเลยทุกคนจังหวะที่เขาพุ่งเข้ามาหามันจะเป็นการเคาน์เตอร์ที่สวยๆอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วเขาใส่รัวใส่รัวอุ้ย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  เลือดเราเหลือปิ่มนึง เลือดเขาก็เหลือปิ่มนึงพยายามเคาน์เตอร์ให้ได้ทุกคนสองหมัดเคาน์เตอร์น็อกแน่นอน อุ้ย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  อย่าอย่าอย่าอุ้ยหลบหลบหลบถอยอุ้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 ยหลบหลบแดดหลบนี่ไงเราหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีไม่โดนหลบหลบเฮ้ยอย่าอย่า อืมยิบหายแล้วเลือดเหลือข้อเดียว อืมอืมถอยถอย เลือดเหลือไม่มีแล้วเลือดเหลือเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง นี่ นี่ไงเราอีกดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียวเพื่อนอุ้ยอย่าเสียวเสียวเสียวอุ้ย มาไม่เป็นไรเลยเขาเขาหมัดเดียวก็ร่วงแล้วเนี่ยหมัดเดียวนี่ไงเรานี่ไงเราหมัดเดียวก็ร่วงแล้วเราได้ ulti แล้วด้วยคอยดูเราจะปิดฉากงามๆทุกคนมา มาลุกขึ้นมาแล้ว มา หาจังหวะเปิด ulti ทุกคน อัปคัตมาอย่างนี้ก็สวยสิครับ ulti ไปเลย จังหวะนี้เราก็ต้องคอยทำ damage ให้เลือดแถบแดงทึบอ่ะมันหายไปนะทุกคนเพราะว่าเลือดเขายังเต็มอยู่โอเคไหมไม่งั้นเขาจะ regen เลือดกลับมาได้จังหวะนี้ ตัดกลับไปที่นี่ไงล่ะเรียบร้อยเลือดเขาหายไปแล้วทุกคน ตึงๆไป มา หาจังหวะเคาน์เตอร์อุ้ยอุ้ยแป๊บเดียวเลือดเขาเหลือปิ่มอ่ะทุกคนเหลือแค่ไม่กี่ข้อเหลือสองข้อ อุ้ยหลบ ulti ได้นี่ไงเราสวนกลับ เออ เอออีกหนึ่งทีอุ้ยไม่โดนมานาจะหมดรอก่อนนี่ไงเราเรียบร้อยมาเคาน์เตอร์แรงจัดแล้วเจอกันคลิปใหม่นะทุกคนโคตรมันบอกเลย